รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทย พบกันเป็นประจำเช่นเคยเลยนะครับ ทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้เที่ยง 20 นาทีโดยประมาณทางททบ 5 และผมเข้ม มณฑลดำเนินรายการเป็นประจำเช่นเคยครับ ของดีเมืองไทยรายการที่พาคุณผู้ชมไปชมช็อปชิมแล้วก็เที่ยวไปทั่วเมืองไทยนะครับที่ไหนมีของดีของอร่อย สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ งานฝีมือสวยงามนะครับศิลปะวัฒนธรรมน่าสนใจ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันถึงที่สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของเมืองเลยนะครับที่มีชื่อว่าภูมิหลังเมืองเลยนะครับแหมเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้นะฮะช่วงเดือนพฤศจิกายนอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับการไปท่องเที่ยวทางภาคอีสานหรือภาคเหนือน่าจะเป็นที่ที่น่าสนใจ ไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้ภูมิหลังเมืองเลย
จังหวัดเลย หรือเมืองเลยในอดีต ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ว่ามีการพัฒนาของชุมชนโบราณและก่อตั้งเป็นบ้านเป็นเมืองที่น่าสนใจศึกษาเป็นต้นว่าตามเพิงผาและถ้ำหลายแห่งบนเทือกเขาหลายลูกจนถึงอาณาบริเวณริมโขงและลุ่มน้ำสำคัญต่างๆได้พบภาพเขียนสีและเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากหินโลหะและเครื่องปั้นดินเผาเป็นหลักฐานว่าได้เคยเป็นชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่รู้จักเทคโนโลยีการหล่อโลหะและทำการเพาะปลูกได้แล้วจารึกไว้บนใบเสมาสมัยทวาราวดีหลายชิ้นที่เก็บรักษาอยู่ที่วัดพัทธสีมารามบ่งบอกว่าอาณาบริเวณนี้พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทได้เผยแผ่เข้ามาอย่างรากลึกแล้วแต่โบราณกาลภายหลังมีการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนจากฝั่งซ้ายโยกย้ายเข้ามาตั้งบ้านเล็กบ้านน้อยต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดยกขึ้นให้เป็นเมืองเลยจึงมีศิลปกรรมพื้นบ้านแบบล้านช้างที่สร้างสรรค์ตกแต่งไว้ตามพระอารามต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080 587 1911
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช ณ วัดสมานรัตนาราม 081 983 0400
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
เที่ยงเที่ยงแบบนี้เหมาะเหลือเกินนะครับที่จะมาดูเรื่องราวของอาหารการกินนะครับ ว่าที่ไหนมีของกินอร่อยน่าสนใจกันบ้าง วันนี้นะครับผมยังกลับไปที่ร้านอาหารแพแม่น้ำนะครับที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราร้านอาหารแพแม่น้ำที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับวันนี้ผมนัดคุณปูเป้ไว้นะฮะเจ้าหน้าที่ที่วัดสมานรัตนาราม พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูที่น่าสนใจแล้ว วันนี้จะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้ครับ
โอ้ยโหสุดยอดมาก
โอ้ย คุณเข้มคะคุณเข้มมาตื่นตาตื่นใจอะไรตรงเนี้ย
ตื่นตาตื่นใจที่รอคุณตั้งนานเนี่ยคุณปูเป้สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ
มากันอยู่กันที่วัดสมานรัตนารามอีกเช่นเคยนะที่ใกล้ๆกับร้านอาหารแพแม่น้ำนะตอนนี้ก็อยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงและข้างหลังนี่
วัดสมานรัตนารามค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ค่ะเดินไปตรงนี้นิดเดียวเอง
โดดเด่นมากเลยคือพญานาค
ค่ะอันนี้เพิ่งจะสร้างเสร็จหมาดๆเลยค่ะ
ห้าหัวห้าศีรษะนะวันนี้เรื่องเมนูอาหารจะพาไปรับประทานอะไรดีเอ่ย
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงปลากระพงนี่
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ปลากระพงนี่ปลาแม่น้ำหรือว่าปลาทะเลหรือว่าปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็ม
ปลาเนี่ยนะในแม่น้ำเลยค่ะ
ปลาแม่น้ำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวพาไปได้เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
หิวแล้วไปดีกว่า
ไปเลยค่ะ
เทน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 มาแล้วมาแล้วเมนูพิเศษของเราวันนี้ก็คือ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเห็นสมุนไพรเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยเยอะขนาดนี้
จะมีขิงนะคะแล้วก็พริกอ่อนพริกหวาน
มีขิง มีพริกหวาน
อ่าฮะแล้วก็เห็ดหอม
มีเห็ดด้วยเห็ดหอมนะครับแล้วก็จะมีต้นหอมต่างๆคือสมุนไพรหมดเลย
ต้นหอม ค่ะ
มีสรรพคุณอะไรบ้างเนี่ยถ้าเกิดเราทานเมนูพวกนี้เข้าไป
ตัวนี้นะคะขับลมได้นะคะถ้าคนไหนท้องอืดท้องเฟ้อนะคะอยากจะทานอะไรแบบว่าทานแล้วโล่งสบายก็เมนูนี้แนะนำ
เห็นวิธีการทำมาแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะสามารถทำรับประทานกันที่บ้านได้แต่ว่าตอนนี้เราจะช้าอยู่ใหญ่ในเมื่อเราทานเราเจอตัว
ได้ค่ะได้ ตัวเป็นๆแล้วอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่เป็นแล้วเหรอ
ไม่เป็นแล้ว เราเป็นรูปแล้วเจอเมนูนี้แล้วทำมาก็เรียบร้อยขนาดนี้เราต้องทานแล้วเราต้องชิมแล้วล่ะ
ค่ะทานเลยดีกว่าค่ะลองชิมดูเนาะ
มา เริ่มทาน
อ่าฮะ
แล้วต้องเขี่ยเกลี่ยเกลี่ย
ลองทานเลยค่ะ
มาเรียบร้อยแล้วร้อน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 ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ร้อนๆเลยค่ะคุณเข้มระวังนะคะร้อนนะ ซีอิ๊วค่ะ
สมุนไพรเยอะแยะมากนะครับรับประทานเมนูนี้เข้าไปแล้วก็บำรุง
ค่ะ ก็เห็นคุณเข้มบ่นท้องอืดๆไงคะ
ใช่ใครที่อยากจะขับลมไม่ใช่ขับรถนะขับลมในกระเพาะอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของ
ค่ะ ขิงนี่แน่นอนมากเลยค่ะ
เรื่องลมเดินไม่ดีก็รับประทาน
ใช่ค่ะ
ปลากระพง นึ่งซีอิ๊ว เด็ด
ทานปลาดีกว่าเนาะไม่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะมีโปรตีนด้วย
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
หนึ่งคำแรกก็รู้สึกถึงกลิ่นของสมุนไพร
ใช่แล้ว
เตะจมูกอย่างจังกลิ่นหอมมากของเครื่องเคียงต่างนะ
ขิงค่ะขิง ใช่แล้วค่ะ
เขาเรียกนะขิง
ขิง
แล้วก็มีเห็ดหอมมีสมุนไพรต่างๆเยอะแยะมาก เด็ดๆใครที่อยากจะดูแลสุขภาพนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ทานอร่อยแล้วก็ยังช่วยขับลมในกระเพาะอาหารย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งว่าใครที่อยากจะมารับประทานอาหารที่ร้านอาหารแพแม่น้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย
ขับลมในกระ ค่ะ ค่ะทางตรงข้างเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะเข้าทางเจ้าแม่กวนอิมเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เดินตรงมาเลยค่ะ
ครับ สังเกตง่ายที่องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดินตรงมาร้านอาหารจะมีชื่อป้ายร้านจะอยู่บนแพเลยว่า
ค่ะ ร้านแพแม่น้ำ
ร้านแพแม่นานะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อิ่มอร่อยและที่สำคัญคือ
ได้บุญค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะรายได้ทั้งหมดนะคะในการขายอาหารจำหน่ายอาหารนี่เราจะนำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามค่ะ
ถูกต้องแล้วนะใครที่อยากได้บุญแบบนี้แล้วก็อิ่มปากอิ่มท้องด้วยมารับประทานกันได้เลยนะที่ร้านอาหารแพแม่น้ำนั่นเองโอ้โหเมนูมีเยอะกว่า400เมนูวันนี้เราทานกันไม่หมดไม่หวัดไม่ไหวกันแน่ๆนะ
ท้องกลางแน่ๆเลยเห็นคุณเข้มบ่นน้ำหนักขึ้นนะคะ
ถูกต้อง น้ำหนักขึ้นแล้วคุณผู้ชม <laughs> เอาละเดี๋ยวตอนนี้เรามาทาน ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วกันต่อก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาทานพร้อมๆกันแล้วกัน
เอาเลยค่ะ
เอาละเห็ดหอมเอาไปผสมกับเนื้อปลาและคำโตๆนะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
อร่อย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 081 319 3939
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
มาติดตามเรื่องราวของสายพันธุ์สุนัขกันต่อนะครับหลายๆสัปดาห์ที่แล้วก็นำเสนอเรื่องราวของสายพันธุ์สุนัขทั้งพันธุ์ไทยและก็ต่างประเทศ วันนี้เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับมีชื่อสั้นๆว่าพันธุ์ปักนั่นเองนะฮะหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูชื่อสายพันธุ์นี้ดี แล้วก็หลายๆคนในนิยมเลี้ยงเพราะว่าสุนัขสายพันธุ์นี้หน้าตาประหลาดประหลาดหน้าจะย่นๆตัวจะย่นๆแต่ว่าอุปนิสัยในคอเขาเป็นอย่างไรบ้าง มีความน่ารักอย่างไรทำไมคนไทยถึงหลงใหลและก็คลั่งไคล้สายพันธุ์นี้นะไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้กับสายพันธุ์ ปลั๊กนั่นเองครับ
สุนัขพันธุ์ปั๊กเป็นสุนัขที่เก่าแก่สายพันธุ์หนึ่ง มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ตั้งแต่ 400 ปีก่อนคริสตกาล ในสมัยโบราณนิยมเลี้ยงไว้ในวัดจีน ต่อมามีการนำออกไปยังสถานที่ต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มแพร่หลายไปยังหลายๆประเทศในแถบยุโรป ปั๊กเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก มีขนาดร่างกายเล็กปานกลาง หน้าสั้นและย่นดูทะเล้นน่ารัก ใบหูพับตกและมีขนสั้นเกรียน หางมีลักษณะบิดเป็นเกลียว ชี้ขึ้นม้วนจนติดเป็นวงกับบั้นท้าย ถ้าหางม้วนได้ถึง2ตลบ จัดว่าเป็นลักษณะที่สวยสมบูรณ์ที่สุด หายใจและกรนเสียงดัง สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในปัจจุบัน เนื่องจากมีนิสัยที่น่ารัก ถึงหน้าตาของเขาจะดูเหมือนคิดมากไปสักหน่อย แต่ถ้าลองได้เลี้ยงแล้วจะหลงใหลโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะความอ่อนโยนของเขา ข้อควรระวังในการเลี้ยงปั๊กคือสภาพอากาศที่ร้อน ปั๊กจะทนไม่ค่อยได้ ถ้าทนไม่ไหวอาจจะเป็นลมแดดได้ และถ้าอากาศเย็นควรให้อยู่ในที่อุ่นๆ หรือหาเสื้อมาสวมใส่เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นหวัด ขอขอบคุณ คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ 089 790 6121
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช ณ วัดสมานรัตนาราม 081 983 0400
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
สำหรับใครนะครับที่มีของดีนะครับอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของคุณนะฮะทั้งอาหารการกินศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับเขียนจดหมายมาบอกเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะไม่แน่นะครับเรื่องของคุณอาจจะถูกหยิบยกมาออกอากาศก็เป็นได้แต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามเรื่องที่น่าสนใจกันต่อในของดีเมืองไทยช่วงนี้เลยครับ
จ้าเอ๋เจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ของดีเมืองไทยมาอยู่ที่ร้านอาหารแพแม่น้ำอีกหนึ่งวัน
ใช่แล้ว
เพราะว่าติดใจติดอกติดใจอาหารที่นี่อร่อยมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ไกด์นำทัวร์นำรับประทานเนี่ยสวยมากด้วย คุณโบเป้ <laughs> เป็นยังไงวันนี้ หลังจากที่เราได้ทานนู่นทานนี่กันไปแล้วหลายอย่าง วันนี้อยากทานอาหารที่เป็นหลาย ๆ อย่างรวมกันมีไหม
อยากทานอะไรคะ
อย่างเช่นปลาหมึกกุ้งหอยแบบที่มาอยู่ในเมนูเดียวกันน่ะ จานเดียวกันมีไหมอะไรแบบเนี้ย
เป็นแพรวัดสมานทั้งทีเดี๋ยวแพรในแพรจะจัดให้
ครับ
วันนี้เป็นเมนูพิเศษค่ะ
ครับ
ยำสึนามิ
ยำสึนามิไม่เอาสึนามิจะเอากุ้งเอาหอยเอาปลาเอาปู
นั่นแหละค่ะ พวกนี้แหละโดนคลื่นสึนามิเกยตื้นขึ้นมาหมดแล้ว
ก็บอกว่าไม่เอาสึนามิไงจะเอากุ้งเอาหอยเอาปูเอาปลาอะไรแบบนี้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไง
จะเหรอ เดี๋ยวอารมณ์เสียเดี๋ยวอารมณ์เสียเนี่ยอยากกินแล้วเนี่ย
ใจเย็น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 มีแน่นอน
มีไหมมีไหมมีใช่ไหม งั้นไปดีกว่าไหม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
จะกินกุ้งกินหอยกินปูจะไปกินสึนามิอะไร
ไปไปไปเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไป
จริงๆอ่ะจริงมีจริงๆนะอย่าโกหกนะ และที่บอกว่ายำสึนามิก็คือ
นี่แหละค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
นี่แหละ มีทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนี่คือ
มีทุกอย่างเลยค่ะ หอย
special effect ของเรานะครับ
ใหญ่มาก
หอยแครงที่ใหญ่มากอันนี้เป็นหอยอะ
หอยแมลงภู่ค่ะหอยแมลง
หอยแมลงภู่
ใช่อันนี้หอยแมลง
ดูคุณผู้ชมความโก้ของผมขนาดหอยยังเรียกชื่อผิดอีกนี่คือหอยแมลงภู่แต่ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นหอยแมลงภู่มาจากนิวซีแลนด์นะคะ
นิวซีแลนด์จริงเหรอ
จริงค่ะไม่งั้นไม่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้แล้วค่ะ
ใหญ่มากคุณผู้ชมอันนี้คือหอยแมลงภู่อ่ะหนึ่งอย่างแล้วอย่างที่สองก็คือกุ้ง
ค่ะกุ้ง
อันนี้เป็นกุ้งอะไรจ๊ะ
อันนี้ก็กุ้งกุลากุ้งตาม
กุ้งทั่วๆไปกุ้งแม่น้ำทั่วๆไปแต่ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เป็นตัวเล็กๆนะฮะ
ใช่ค่ะกุ้งแม่น้ำ แต่ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ ใช่ค่ะ
ซอฟๆแล้วฝั่งนี้ก็มี
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะฮะปลาหมึกแล้วก็จะมีฝั่งนี้
อันนี้ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นคำว่าซึนามิแสดงว่าต้องมีความพิเศษความบึ้มบั้มอลังการล้านแปดแน่นอนเพราะฉะนั้นลองชิมดูดีกว่าว่าจะอร่อยสักขนาดไหนเริ่มจากไหนดี
เอานี่เลยดีกว่าค่ะจัดให้
นี่คือ
หอยนิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
หอยแมลงภู่จากประเทศนิวซีแลนด์ตัวใหญ่มหึมา และนี่ก็คือหอยแมลงภู่ตัวบิ๊กเบิ้มจากประเทศนิวซีแลนด์ ยำซึนามิซึ่งรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมจะได้เห็นกับตาณบัดนี้ ตูโตโต พร้อมแล้วนะครับ
เอาเลยค่ะ
1 2 3
ยังไงนะคะรสชาติสุดยอดเลยใช่ไหม
คือรสชาตินี้แซ่บมากอีหลีหลอกก็ดอกก็เดีย perfect ร้อยจังหู้เอาล่ะตอนนี้เรามาทานยำซึนามิกันให้อิ่มจุใจกันดีกว่าครับเริ่มเลย
มาเลยค่ะ
เริ่มจากปลาหมึกก่อนละกันนะนี่
สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็นสี่สหาย สนใจติดต่อ 089 790 6121
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ขอเชิญร่วมศึกษาพระธรรมตามพระไตรปิฎกโดยอาจารย์สุภีภูมิทองวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้สอบถามข้อมูลโทร 02 368 3991
ช่วงท้ายรายการมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคติธรรมสอนใจกันบ้างนะครับกับท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามาเติมเต็มความรู้ในเรื่องราวของพุทธศาสนสุภาษิตและก็คติธรรมสอนใจที่น่าสนใจกันด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาทางน้ำนะครับขอเชิญชมนี่เลยนะฮะการแข่งขันกีฬาเรือฟอร์มูล่าวันนะฮะในโครงการสิงห์ Thailand Water Sport Festival นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 และก็ 30 พฤศจิกายนนี้ที่วัดสมานรัตนารามบริเวณริมท่าน้ำนะครับแม่น้ำบางปะกงนั่นเองใครชื่นชอบกีฬาแบบนี้นะฮะก็ติดตามได้นะครับย้ำอีกรอบ 29 และ 30 พฤศจิกายนนี้ที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับพิพิธภัณฑ์การฝึกหัดครูไทยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอย่าลืมนะครับเมืองไทยมีของดีพบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทยยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมเข้ม มณฑลพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ก็ขอเจริญพรในท้ายที่สุดแห่งรายการนั้นก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่าสีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลนั้นถ้าจะว่าไปแล้วก็คือเรื่องของบุคคลผู้รักษากายวาจาใจให้สงบเรียบร้อยจึงเรียกว่าเป็นศีลศีลคือเรียกว่าเป็นการเรียกว่าปกติ เมื่อเรารักษากายวาจาของเรานั้นให้เป็นปกติจึงเป็นผู้มีศีลสังคมใดถ้าเป็นสังคมที่มีความปกติก็เรียกว่าสังคมนั้นเป็นสังคมที่มีศีลมีธรรมฉะนั้นการที่สังคมนั้นเกิดความวุ่นวายนั้นก็เกิดจากเราไม่มีศีลมีธรรมจึงเกิดมีการเบียดเบียนกันมีการฉกชิงวิ่งราวมีการฆ่าฟันกันนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นถ้าบุคคลหรือสังคมใดนั้นเป็นบุคคลหรือสังคมที่มีศีลก็จะอยู่อย่างผาสุกอยู่อย่างสงบสุขอันนี้จึงเรียกว่าศีล เป็นเยี่ยมที่สุดในโลกอันนั้นก็ขอฝากไว้ในหัวข้อธรรมแห่งท้ายรายการก็ขอเจริญพร